เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถปี 2003 เดิมๆโรงงานเลยเดิมยันแม็ก เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำครับคันนี้ Nissan Sunny เป็นโฉมท้ายแตงโมครับ 1.6 เกียร์ออโต้ครับสภาพดี กับราคา 65,000 บาทครับราคามอไซค์คุ้มๆครับราคาเท่า PCX เลย ไปขับใช้งานเดินทางไกลกันแดดกันฝนนั่งกันสบายๆครับ สีเงาฉ่ำมากๆครับสีเพิ่งเก็บมาได้ไม่นานนะเพิ่งทำมาครับเราก็ไปใช้ยาวๆแล้วครับคุ้มๆน้ำมันเครื่องกรองอากาศก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ ภายนอกสวยเงาฉ่ำภายในเบาะหนังสีครีมครับฟูๆเลยสภาพดีมากไม่ขาด หุ้มมาใหม่ๆเช่นกันนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีครับ service มาให้เรียบร้อยเราก็ไปใช้ยาวครับคุ้มค่าแน่นอน รถใช้งานได้เลยครับปกติดีช่วงล่างดีไม่ดังยางดอกสวย มีประกันชั้น2ให้ด้วยนะครับซ่อมเขาซ่อมราวครับสบายใจหายห่วงภาษีก็68นั่นเลยครับยาวๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าและซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่พระราม2นะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก 65,000 บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ